หนึ่งท่ายืดหลังแบบง่ายๆ ก่อนอื่นเลยฝากทุกคนกดใจกดติดตามกดแชร์คลิปนี้ออกไปเป็นกำลังใจให้ครูด้วย และถ้าคุณดูคลิปนี้จนจบแล้วแล้วรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์กด save ไปเลยนะ เอ็กซ์ไซส์ท่านี้เหมาะมากเลยสำหรับคนที่ไม่เคยมีพื้นฐานหรือขาตึงหลังตึงมากๆ จุดประสงค์ท่านี้ได้อยู่สองกล้ามเนื้อมัดใหญ่คือการยืดกระดูกสันหลังและกล้ามเนื้อหลังขา แต่วันนี้เราจะมาโฟกัสที่การยืดกระดูกสันหลังกัน เราใช้ท่ายืนแยกขาความกว้างเท่ากับสะโพก แต่ถ้าคนที่ขาตึงหลังตึงมากๆแนะนำให้กว้างกว่าสะโพกหน่อย อาจจะประมาณช่วงหัวไหล่ของเราได้เลย และคุณเช็คเลยว่าเท้าของคุณบิดเข้าขนานกันเป็นเลขสิบเอ็ด หมายความว่าไง ปลายเท้าไม่เปิดไม่แปรออกแบบนี้มากเกิน ขอเท้าเป็นเลขสิบเอ็ด เพื่อที่จะโดนกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างพอดี แล้วให้คุณห้อยแขนสองข้างลงไปแบบนี้เลย จังหวะนี้มองตรงค่ะ แล้วหายใจเข้า หายใจเข้าสุดจนเข้าไปไม่ได้แล้ว เกร็งท้องหน่อย ก้มตัวลงไปเลยก้มง่ายๆ เมื่อเราไหลมือลงไปหาหัวเข่า เริ่มจากตรงนี้เราโฟกัสที่กล้ามเนื้อด้านหลัง เพราะฉะนั้นเรางอเข่าเล็กน้อย อ่า เพื่อลดความตึงของขา ก้มไปแล้วพอทุกคนหายใจออกก้มลงไปอีก หายใจออกอยู่ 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 ไหลมือลงไปหาข้อเท้า หน้าเท้า ใครได้ปลายนิ้วลงไปแตะพื้น อยากให้คุณค้างไว้แค่นี้ ปล่อยคอลงสบายๆ อ่า ทีนี้คนที่ขาตึงหลังตึงมากๆ อาจจะลงได้น้อย อาจจะแค่มืออยู่ที่หัวเข่าไม่เป็นไร สายตามองลงไว้ สำหรับใครที่มือสามารถถึงพื้นได้ทำยังไง งอเข่าไว้ก่อน และแค่คุณผ่อนลำตัวสบายๆ ให้คุณจินตนาการว่าคุณจะเอาท้องไปหาขา เอาอกไปหาเข่าปล่อยคอ งอเข่าไว้ค่ะ เราต้องการเน้นคือการเหยียดกระดูกสันหลัง เชื่อเลยว่าคนที่ตัวตึงมากๆอาจจะลงได้ไม่เยอะ ไม่เป็นไรฝึกทุกวันค่ะ หายใจออกจนหมด หายใจออกจนหมด พอครบแล้วทำยังไง ปล่อยคอลงไปเลย เวลาขึ้นมายกกระดูกสันหลังขึ้นมาก่อน เอาหลังล่างขึ้นมาก่อน ห้อยคอไว้ เอาหลังกลางตามขึ้นมา หลังบนตามขึ้นมา แล้วศีรษะจะขึ้นสุดท้าย แบบนี้เลย ท่านี้จะทำให้รู้สึกหลังของเราเบาขึ้น หายใจออกก้มลงไป นับเป็นหนึ่งรอบ ทำสักห้าครั้งทุกคน ทำทุกวัน ทำสม่ำเสมอ หลังคุณจะยืดหยุ่นมากขึ้น